สวัสดีครับผมปอนจาก Pound Review นะครับวันนี้จะมาทดลอง แสงของตะเกียงนะครับเปรียบเทียบแสงของตะเกียงว่า2ตัวนี้เหมือนกันไหมครับระหว่าง 295A กับ 290A นะครับ 290A ก็จะเป็นสเปคทำมาจากญี่ปุ่นนะครับส่วน 295A ก็เป็นของผลิตสเปคของอเมริกาเลยนะครับ นะครับอันนี้ 295A นะครับ ถังสีเทาสวยงาม ต่อไปก็เป็น 290A นะครับ นะครับเหมือนกันครับ คล้ายๆกัน 290A นี่ผมเปลี่ยนโป๊ะใหม่นะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนครับเติม 295A ก่อนนะครับ ใส่ไปประมาณ 3 ถ้วยเต็มอันนี้เลยนะครับ ก็พอครับแค่นั้นพอ อันนี้สเปคอเมริกานะครับ 295A พอเต็มแล้วพอมันหมดแล้วก็ใส่เพิ่มไปครับอีก2กระบวยนะครับ นี่ครับแค่นี้พอครับ แล้วก็ปิดฝาได้ครับเดี๋ยว เอามาใส่ตรงนี้ต่อนะครับ อันนี้ 290A นะครับอันนี้เปลี่ยนโป๊ะมานะครับตัวนี้ โป๊ะ Coleman แท้ๆนะครับเป็นโป๊ะของตะเกียงน้ำมันก๊าซ มาลองดูว่า แสงสองตัวนี้จะเหมือนกันหรือเปล่าเปรียบเทียบสเปคอเมริกากับของสเปคญี่ปุ่นนะครับ ตะเกียงสองไส้เหมือนกันครับ เหมือนกันครับเติมไป3ถ้วย แค่นี้ครับ แล้วก็ปิดฝาเลยครับ ปิดให้แน่นพอมานะครับ นี่ได้แล้วครับ สูบลมตัวนี้ก่อนครับปิดวาล์วตัวนี้ให้แน่นๆ อัดเข้าไปเลยครับ 100 ทีครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ100 ที ก็พักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาสูบลมตัวนี้ต่อ100 ทีเหมือนกันครับ <coughs> ปิดฝาให้แน่นพอประมาณครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาจุดตัวนี้ก่อนนะครับ 295A นะครับ ถอดหมวกก่อนนะครับ ค่อยๆถอดนะครับ เดี๋ยวจุดไฟครับ เหมือนเดิมครับตัวตก นี่ครับหรี่ให้เบาๆหน่อยก็ได้ครับ เสร็จแล้ว ก็ครอบโป๊ะเลยครับ นะครับ ต่อไปก็ 290A นะครับ เอาอันนี้ออกกันนะครับหนังรอง เหมือนเดิมครับ ร้อย ขอบโป๊ะครับ เรียบร้อย ผมว่าแสงมันก็ ไม่ต่างกันนะครับ สองอันนี้ แสงเหมือนกันครับ เห็นไหมแสงเหมือนกัน อันนี้เปิดไว้ไม่สุดนะครับเดี๋ยวลองเปิดสุดดูนะครับ นะ ไม่ต่างครับ เท่าที่มองด้วยตาเปล่า เท่าที่มองด้วยตาเปล่านะครับ ก็คือ 290A นี้สีออกจะ เหลืองๆนิดนึงนะครับส่วนตัวนี้ออกจะออกขาวๆมากกว่านะครับ ตัวนี้ออกจะออกเหลืองๆหน่อยนึง นะครับ ไม่ต่างกันครับ นะครับ โอเคขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ